สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ห้านะครับ กันยายนปีหกหก วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเดิม ที่สวนบางกระเจ้านะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดค้าเขากันไปเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ นี่ก็พาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิม ปลาเยอะมากนะครับเนาะ ให้อาหารปลา สนุกสนานกันไปนะครับเนาะ ปลาเยอะจริงๆ อาหารมีเท่าไหร่โยนไปก็ไม่พอนะครับเนาะ โยนไปหายโยนไปหายเลย ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม ก่อนอื่นก็ ขอฝาก สำหรับคนที่ชอบแนวทาง ฮานอยนะครับ แนวทางฮานอย ก็ขอฝากเบอร์เซียนทวีไว้นะครับเนาะ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์ไลน์ บันทึกเบอร์ลงเครื่องไว้ไลน์เด้งขึ้นนะครับ ทักไปขอเซียนทวีได้เลย เป็นทางเลือกนะครับเนาะ นอกจากแนวทางที่บ่าวสารคามลงให้แทบทุกวันนะครับเนาะ แล้วก็เป็นแนวทางของเซียนทวีด้วยนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับเนาะ หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับเนาะ หาเงินใช้ประมาณนี้ แนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีนะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับอย่ามาเป็นเบอร์ไลน์ ก็ให้ไลน์ไป จะสะดวกกว่านะครับเนาะ ถ้าโทรจะติดธุระทำงานทำการประมาณนี้นะครับ เบอร์ก็ศูนย์เก้าสอง ห้าสองสาม แปดห้าเจ็ดหก ทวนอีกครั้งนะครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าสอง ห้าสองสาม แปดห้าเจ็ดหก สำหรับเบอร์เซียนทวีนะครับเนาะ เบอร์ไลน์ ไลน์ไปขอได้ทุกวันนะครับ สำหรับแนวทางฮานอย ใครที่เป็นคอฮานอยนะครับ เพราะว่าเซียนทวีให้แนวทางลงในช่องบ่าวสารคามเฉพาะรัฐบาลไทยนะครับ ฮานอยไม่ได้ให้ลงนะครับเนาะ ไม่มีเวลาด้วยนะครับเนาะ ไม่ใช่ไปให้ลงถึงให้ลงก็ไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับเนาะ เวลาไม่ค่อยตรงกันนะครับ ก็ ขอส่วนตัวได้เลยนะครับ แนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีนะครับเนาะ <coughs> สำหรับคอฮานอยประมาณนี้ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับก็ทวีนะครับเนาะ T A V E E เจ็ดแปดแปด เจ็ดสามเก้า นะครับ T A V E E เจ็ดแปดแปด เจ็ดสามเก้า คือทวีนะครับเนาะทวีประมาณนี้ ไอ ดี ไลน์นะครับ ถ้าใครทำ ไอ ดี ไลน์เป็นก็ทำนะครับเนาะส่วนคุณลุงคุณป้าคนนี้ทำไม่เป็นก็เบอร์โทรนะครับบันทึกลงเครื่องไลน์เด้งขึ้นนะครับเนาะ มีสองแบบประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนของบ่าวสารคามก็ขึ้นในคลิปขึ้นให้ในคลิปแทบทุกคลิปนะครับเนาะเบอร์ ของบ่าวสารคามเป็นเบอร์ไลน์เบอร์โทรรวมกันเลยนะครับเนาะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรอันเดียวกันเลย บันทึกไว้ได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ ก็มาที่แนวทางฮานอยของเรานะครับเนาะก่อนอื่นไปฟังผลเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวาน ผลเป็นยังไงมั่ง ไปดูผลเมื่อวานเมื่อวานรอบห้าโมงนะครับ ล่างสองตัวล่างนะครับสองเจ็ด บนก็ห้าสามหกนะครับ ล่างสองเจ็ดบนห้าสามหก สองเจ็ดกับสามหกเราไม่มีนะครับเนาะ สองเจ็ด ไม่มีมีแต่สองหกหกสองนะครับเนาะ สามหกก็ไม่มีนะครับ มีแต่สี่หกสองหก ไม่มีนะครับเนาะ มาที่รอบหกโมงรอบ ฮานอยปกติที่เขาเรียกกันนะครับเนาะล่างก็หกสามก็ตัวเดียวกันอีกแล้วนะครับเนาะ หกสามสามหก รอบพิเศษสามหกรอบ ปกติหกสามก็ตัวเดียวกันนะครับแค่ย้ายหลักสิบหลักหน่วยเฉยๆนี่แหละครับฮานอยที่ผมพูดประจำว่าออกแล้วออกได้อีกที่ผมเคยพูดประจำนะครับเนาะ ฮานอยต้องดักทางให้ถูกนะครับเนาะ ล่างหกสามบนแปดหนึ่งหนึ่งเบิ้ลก็หมดสิทธิ์นะครับเนาะเบิ้ลหมดสิทธิ์หกสามแปดหนึ่งหนึ่งก็ไม่มีนะครับเนาะห่างไกลความเจริญมาก ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบ วี ไอ พี ล่างห้าสองบนห้าหกหก หกหกก็เบิ้ลอีกแล้วนะครับเนาะเบิ้ลสองรอบเลยถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์นะครับถ้าเบิ้ลหมด ถ้าเบิ้ลหมดสิทธิ์เลยช้อยเก็บฉากเลยนะครับเนาะ ห้าสองกับห้าหกหกไม่มีนะครับห่างไกลความเจริญมากเลย ห้าสองเราก็เป็นหกสองเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็เสียดาย เป็นไรครับหลบได้หลบไป วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะสำหรับคอฮานอยถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าไม่ชอบก็ชมว่าความบันเทิงนะครับเนาะถ้าใครเข้ามา มีใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับวันนี้ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ใครจดไม่ทันก็เวลาผมขึ้นคลิปให้ขึ้นโพยให้ ก็กดจดคลิปก็จดได้เลยนะครับเนาะคนสะดวกจดสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียว วันนี้เด่นสามเด่นสองนะครับ จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า สองศูนย์สองหนึ่ง สองห้าสามหนึ่ง สามสองสามห้า แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่สามหนึ่ง สามสอง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง สองหนึ่งนะครับสามคู่นี้ชอบที่สุดเลยสำหรับวันนี้นะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมมีห้าสามหนึ่ง ห้าสามสอง ห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์นะครับทวนอีกครั้งนะครับชุดสามตัว ห้าสามหนึ่ง ห้าสามสอง ห้าสองหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ สี่ชุด ก็ให้เน้นไปที่สองชุดบนนะครับเนาะก็ห้าสามหนึ่ง ห้าสามสอง ห้าสามหนึ่ง ห้าสามสองนะครับ ครบถ้วนทั้งสองตัวสามตัวนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับเนาะห้า กันยายนปีหกหกนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะวันนี้จะเป็นยังไง เมื่อวานหลุดไปนะครับเนาะหงายหลังเลยครับเนาะ วันนี้ลุ้นกันใหม่จะเป็นยังไงจะจับทางได้ไหม จะแก้มือได้ไหมหรือว่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับเนาะก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ถ้าดูแล้วตัวเลขไม่ถูกตามถูกใจก็ข้ามไปนะครับคุณผู้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะรอพรุ่งนี้นะครับ ฮานอยมีทุกวันนะครับไม่ต้องใจร้อนก็ได้เอาที่สะดวกนะครับ เอาที่สะดวกเลย ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับอยากจะลุ้นกับเขา ถ้าไม่ลุ้นไม่ลงทุนก็ลุ้นไม่มันนะครับเนาะมันต้องติดไปนวมนิดๆหน่อยๆ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับสามคู่แต่ละวัน วันนี้สามหนึ่ง สามสอง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง สองหนึ่ง สามคู่นี้นะครับจัดไปเลย ถ้าชอบเหมือนผมนะครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ไปดูข้างในก็ได้ครับเนาะเลือกเอา สองห้าออกบ่อย หนึ่งห้าออกบ่อย ก็จัดได้เลยนะครับเนาะ จัดได้เลย สำหรับแนวทางวันนี้ครับเนาะวันนี้ค่อยแก้มือได้นะครับเนาะหรือว่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันอังคารนะครับเนาะแป๊บเดียว ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ศึกเงินแสนก็รอไปก่อนนะครับเนาะเพิ่งผ่านมาหมาดๆใครรอแก้คืนก็รอช่วงนี้ออกวันเสาร์นะครับสำหรับศึกใหญ่ศึกเงินแสน ออกวันเสาร์ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ